บ่แม่นหยัง
สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
ไว้เด้อยามเมียใส่
ช่องชัยระเบิด OFFICIAL ครับมาหอดนะครับพี่น้องโอ้มาหอดนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
มามามาพี่น้อง
กินผู้เดียวนะ
กินผู้เดียวนะ
ลิ้นยาวมาก
โอ้เป็นไงบอก
บ่แม่บ่มักกับหมู
วันนี้นะครับ
นี่ไหม
นี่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 
หนูบ่ได้บ่มัก
ก็จะมีผักเนาะ
กินน้ำซื่อ
เนี่ยก็น่ากินแบบสด
หอมหอมไม่เหรอ
ๆลังเทศเปรี้ยวเลี้ยงไปน้ำเขาบ่กินสมเงินไปเข้า
มาบอลมา
มา
นี่หนูไปกินชอบกิน
วิยามา
หนูกินแต่พวกเครื่องเคียง
ไม่ข้าวขวาเนาะ
กินแต่ปลามันมีดีเนาะ
ร้อน
มันตะเฮิงนี่เยอะเนี่ยกระทะตะเฮิงจ้ะ
เอาของอันนี้ถุงนึงเด็กที่มันอยู่ในตัว
แต่บ่แม่นตะเฮิงแม่ว่ะ
เมื่อนี่ล่ะแล้วไม่อีกมื้อนี่
ผู้ใดสั่งมา
หนูนี่ล่ะ
โอ้
โอ้
แซ่บแท้
ยมันยังอยู่นี่สั่ง
พายุมันกลับคืนไหม มันมีอยู่แต่มันกลับคืน
แม่
กินเยอะทำเนี่ย
แต่เมื่อเช้าตกอยู่
ไปอืดที่ได้เก็บทิมตัวเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่แต่แจว
ผู้ใดมาตำแก้วปลาแดกว่าบักกอกอยู่นี่
มีแต่ของเขา
อยู่แถวทะเลจีนใต้หมดเลย
เดี๋ยวๆกินสักก่อน
ของเขาดับสองก็หาดิ
กินก่อนกินก่อน
อย่างเงี้ย
โอ้ยไม่หันแม่ที่ล่างหรอกแม่บอกที่แปวไปขายตัวหนึ่ง
เอาไว้หันลา
ที่ล่างหรอก
โอ้ย
บอกให้เขา
อืม
คุณบอลไปไหนแล้วเนี่ยไม่มากิน
พูด
ปานหมอบ่มีแล้วเลย
เอาเรื่องเก็บใจบ่นี่บอกหันเฮ็ดที่สิได้ซ้ำพระเจ้าซื้อพระเจ้า
บ่บ่บ่
เออเดี๋ยวคุณยังขึ้นมาน้ำหาไก่อีกด้วย
คืนสว่างเนี่ย
อบไปหามาหาในละไก่อะ
อืม
21 22 23เต็ม
ไม่ได้ไปหากินแน่หรอก
นี่ไงเปียวแม่บอกน้
ดีแล้วเขาเตรียมมาให้แล้ว
ำแม่บอกน้ำมึงบอก
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาเมื่อกี้เขาประกาศแล้ว
อ่า
ตอนแก
นี่อย่างจะกินเขาได้นี่หิวเขา
อร่อยมากเลย
เฮ้ยเมื่อเขาว่า
พระนครม้วนบ่อเซานี่มันคือสาขาไหน
จะปั่นกันดีเนาะ
ทำเด้
ของห้องห้าม
บอก
โทรมาขอ
กันแท่หน้าของดีด้วยครับ
นี่ก็เลยบอกว่าศิลปินคนไหนไป
คือยังไม่หิวเขา
เด้เขาไม่ได้แจ้งนะ
มามา
ไม่เบื่อ
มา
นั่งเลย
แอดมินคุณเอ็มเหรอ
ไปซิมก่อน
ว่า
ตะกล้อง
เอาปกติรับ
ตะกล้องผม
เขาเป็นศิลปินเขาต้องผ่านวงด้วย
ตะกล้องครับ
ว่าเมื่อมาตายยังหลายคนแท้
วันพรุ่งนี้ถ่าย present เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เราไม่ก็ผ่านผมนี่แหละ
ก็ต้องเขาต้องผ่าน
มีลูกน้องทั้งหมดกี่คนเอาเสียอาม
ประมาณเกือบ40คนครับ
สี่คนเหรอ
แต่มีหมิวกว่า
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
นั่งอยู่ใส่นะ
ทีมบริหารก็10กว่าคนแล้ว
อืม
เรื่องดำ
ทีมเบื้องหลัง เบื้องหน้าอีก
ใครเป็นเจ้าของคนเดียว
ครับน้องเดียวครับ
ผมจะเสี่ยงอยู่
เฮ้ย
เส่งซื้อพร้อมเสียอามมาบริหารให้เลย
เสี่ยอาร์มเขา
ชื่อบริษัทอะไร
ไทยรถแห่
อ๋อ
จำกัด
พ่อฝากถามเสี่ยอาร์มแน่แกมีเมียกี่คน
โอ้โหเยอะ มีแต่คนแก่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้ย
<laughs>
แต่เสี่ยอาร์มถ้าแกเป็นคนที่หล่อนะตัวจริงดูในรูปอะดูในเฟซน่ะหล่อมากเลยนะ
แล้วพอตัวจริงอ่ะ
อืมได้
ได้
โอ้โห
คือกันแหละเสี่ยอาร์ม
โอ้ภาพรถ มันมาไกลอยู่นะพี่พิษ
ไกลจริงเนาะ ลงตากันดีดีโอ้ยจะบอกให้ไปงานญี่ปุ่นแหมผู้จัดการร้านแอดมาอย่างนี้หล่อมากอีนี่อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าทำมึงอีกดิดีลงานอย่างดีไปถึงงานปุ๊บบักดี
ไม่ต้องปกอ่ะ
เออฮัลโหลจ้า
ซุปหัว
มีคอมเมนต์หนึ่งพ่อ
โทรศัพท์เลยกำลังวุ่นอยู่ที่งาน
คอมเมนต์มาว่า
อยู่บ้านสาวน้อยจ้ะ
หน้าเจ้าเหมือนแมวทะเลเลยว่ากันว่า
ไม่ได้ไปจ้ะ
หน้าเจ้าเหมือนแมวเป้า
พี่มาเดี่ยวหัวเราะบักคักมากันมาจักเก็บกดข่อยจังได
ใครเอ่ยเจ้าแมวอ้วนมาสั่น
27มีงานอยู่นู่น อยู่ตัวสารคามแล้วก็28จะกลับนู่นเลย ใช่ครับ
ป๊าดเห็ดสุกมันก็หยาบเลยเนาะ หยาบ
กินเลยดิบไม่นะจะปั่นเพื่อน
แวะไปได้เลย
แจ๋ว
เข้าไปได้เลย
เสื้อนนท์อยู่ไหนเนาะ
เขาไปกินเขาไม่มีเข้า
ประมาณเมื่อนั่น
ป้าบอกพี่ยามันก็เผ็ดแต่ว่า
ได้
เมื่อนั้นรถทัวร์เติมมากมันสิทันทำกันบ่ผ่านเด้เมื่อสุดท้ายยังไงไป2,000 2,800 แล้วเติมมา
ตึง กินเขามาก
แล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับเขาถึง27ครับ
ผมแบบเติมมันมันได้1,600เต็ม
27ไปงานบวงสรวงไปงานบวงสรวงที่สารคาม
รถท่านเนี่ยท่านไปส่งให้หน่อยเติมเต็มทีเต็มทางน่ะ
อืม
แบบไฟตก
หลวงมันก็อย่างเหรอ
ที่
หลวงมันหยัง
จากมันจะมาเป็นท่านเติมประมาณ2,200
เนอะ
เตรียมลวกหมดยังเนี่ย
ยังเหลืออยู่ดิ
เขาบอกฝากบอกผู้จัดการมาเดี่ยวด้วยนะพี่ชายจะไปหาที่28
เออเห็นแกมาคอมเมนต์อยู่
ไม่เย็บไม่แกโทรมา
ยินดีต้อนรับโอ้ดีเลยไปตัดผมเลยดีเลยเจ๊ดีเลยแบบแต่คุ้มน้องเพื่อนช่วยอยู่
เจออกไหม
ไปเตรียมให้หยัง
เออผมมีส่วนเกี่ยวของ
เป็นอย่าง
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
คน cover เยอะมาก
ใช่ไหม
เพลงเนี่ย
บ่ของบ่
เพลงยังไม่ออกเลย พวกรถแห่อะไร cover กันหมดแล้ว
ใช่ไหม
เพลงนี้เหรอบอกราคาเอ็มวีมือนี้
ผมบอกเลยมา
อ้าวสองคนนี้ก็ทำอะไรกันเนี่ยเขาเล่นอะไรกันเนี่ย
มันเล่นกูก่อน
โอ้ทันกันจริงๆเนี่ย
ไม่ยอมคนอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร กูกัดประมาณ3 วัน เดี๋ยวจะ YouTube มี YouTube ต่อนะ แล้วเขาจะ YouTube
พอแล้วพอแล้ว ยอมเพื่อนนะว่าเพราะมีไผชนะเพื่อนได้เอ้าเอาไหนบักนั่นเหรอบักมัวน้อยเหรอบักซอยจูไปไหน ขอบักซอยจูเหรอ
เนี่ยในซองนี่มีแต่อัญญะเลยนี่
บักแค้นน่ะ
บาวแค้นอย่างเดียวเลยนี่
หนู
FC บาวแค้น
เอาขึ้นแล้วมากินแม่
คนรู้เยอะ
เอ็มร้อยเอ็มร้อย
ยิงปี๊ด
ผมว่าเราต้อง
เขามาติดสติกเกอร์มาเลยเดี๋ยว
ปฏิบัติการอะไรแล้วพี่เอ็มเจเอ็ม
ฮะ
ปฏิบัติการอะไรกับแคนน้อยละ
ติดข้างในวะ
อยู่ในกระปุกนั่นสีเหลืองๆดอกสีเหลืองๆอยู่สีดอกสีเหลืองๆดอกสีเหลืองๆ
พี่ตัว
มา
เขาเสียวขั้นไหนไปกินรถป้าหนักวะบอลรถป้าหนักรถขั้นเก่าแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอารถน้ำอยู่ไหนเอาออก เออ บอ เอาปุ๋ยกับไอ้ เอาปุ๋ยกับขั้นสีเหลืองๆออก
เดี๋ยวอยู่เลย
วิวอ่ะ
เอาไปไหนไปด้วย
เอาวิวอ่ะ
ปุ๋ยกับวิวไปใส่กัน
อยู่ไหนครับ
กะทิ ปุ๋ยกับวิวไปใส่กะทิ รถไอ้นา สม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่เอ็มร้อย
บ่รู้ว่าเพิ่นแก่
ไปหาซื้อของมาอยากกิน
จัดบอกจัดเพิ่มบอก
ไอ้นานะบอก
เออ
ผู้ใดไปซื้อ
จัดของเพิ่มใช่ไหมครับ อ๋อซื้อไข่หมาบอก
มันน้อยอ่อนบอกว่ามันอ่อนมันเอาถามแก่ๆแซ่บ
มาเด้อวันนี้เดี๋ยว
เขามีเข้าใจคอย
โอ้ยอิ่ม อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องห้าแดกดัก เพชร